สวัสดีจ้าทุกคนมา มื้อนี้ก็สิกอกขี้งัวคือเก่าล่ะเด้อ โอ้ยย้านฝนตกกอกก่อนเดี๋ยวมันสิเปียกมันสิกอกบ่ได้ กอกขี้งัวไปส่งลูกค้าก่อน คิดว่าฝนสิตกก็ฟ้าวกอกกันพี่น้องเอ้ย เข็นออกจากคอกมาตากให้ ไปโดนแล้วล่ะเมื่อวานก็เข็น มื้อนี้ก็เลยกอก ฝนมันตกมันสิ เฮ็ดบ่ได้ ลูกค้าเพิ่นก็รออยู่ มันก็บ่แม่นได้แห้งง่ายๆเนาะ อืมสามมื้อถ้าแดดดีๆก็บักสามสี่มื้อพู้นแหล้วพี่น้องมันก็สิกอกได้ขี้งัวก็ได้ อยู่กับคอกแพะเด้อสิได้ยินเสียงแพะ ติงคิงก็บ่ได้เด้แพะนี่ก็ได้ก็ฮ้อง อิ่มบ่อิ่มก็ฮ้อง ขายดีก็แม่นขี้นี่ล่ะ ราคาก็บ่ตกพร้อม ส่ำใดก็เอา มีแต่สิขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยขี้งัวนี่ บ่แม่นว่าสิถูกไปหน้าเด้มีแต่สิขึ้นไปหน้า แต่หั้นว่าโตนั่นหั้นว่าถูกลง แต่ขี้นั่นหั้นว่าแพงขึ้น สิแพงส่ำใดอยู่นี่ก็ขาย ราคาเก่านั่นล่ะ กระสอบกับกระสอบจากลูกละสามบาทตอนนี้สี่บาทเดี๋ยวนี้กระสอบนี่ แต่ขี้งัวก็ขายอยู่ราคาเก่าหั่นล่ะบ่ขึ้นดอก ถึงสิมีออเดอร์ข้ามปีก็บ่ขึ้นดอกอยู่นี่ก็ราคาเก่าจ้า ออเดอร์ข้ามปีพู้นเด้อขี้งัวอยู่นี่ ขี้งัวขี้แพะ บางบางลูกค้าเพิ่นก็ บางลูกค้าเพิ่นก็เอาขี้งัวกับขี้แพะผสมกัน บางเจ้าเพิ่นก็เอาแต่ขี้งัว บางเจ้าเพิ่นก็เอาแต่ขี้แพะ เพิ่นก็เอาบ่คือกันพี่น้อง ต้องเฮ็ดเอาใจเฮ็ดตามนำลูกค้าสั่งมาออเดอร์มา บางเจ้าเพิ่นเอาไปใส่ภูเพิ่นก็บ่เอาขี้แพะ บางเจ้าเพิ่นเอาไปใส่พวกผักพวกต้นไม้ต้นไรพวก เงาะพวกอันนี้เพิ่นนี่เพิ่นก็เอาผสมได้แต่เพิ่นเอาไปปลูกภูเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เอา ขี้แพะบางเจ้าเพิ่นก็เอาแต่ขี้แพะ เพิ่นก็บ่เอาขี้งัว เพิ่นเอาไปใส่ภูเพิ่นก็เอาหลายพี่น้องเพิ่นก็เอาทีละ สามร้อยสี่ร้อยกระสอบ เพิ่นเอาไป เพิ่นเอาไปหมักปีหน้าเอาปีนี้ปีหน้าเพิ่นก็จั่งค่อยสิเอาใส่ ที่เพิ่นเอาปีหน้ากับปีฮื้อ ออกนำก็บ่ทันดอกพี่น้องขี้งัวนั่นแต่ยังดีนะปีนี้มันแล้งมันบ่ค่อยแดด เอ้ยมันบ่ค่อยตก บ่แม่นบ่ค่อยแดดมันแดดนั่นแดดโพดแต่มันบ่ค่อยตก เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนำเขา ใบน้อยหนึ่งก็สิบ่หวิดฝนบ่หวิดแล้งพี่น้องเอ้ย แต่มันยากขึ้นซุปีเนาะ เฮ็ดกับเพิ่นหน่อยเดียวก็แต่มันยาก พอสิได้ไปใช้หนี้ ธกสแหน่มันก็สิได้ใช้บ่นี่ มันคือแล้งคือแห้งคักแท้ โอ้ยเฮ็ดนำเขาหน่อยเดียวก็เป็นทุกข์เป็นยาก แม่นเฮ็ดกับเขานี่หลายหลายแม่นเป็นจั่งใดน้อก็ยังว่า ผู้เพิ่นเฮ็ดหลายหลายเพิ่นก็ แม่นตาสิโตนกัน นี่ อันนี้ล่ะอันบ่ขาดทุนพี่น้องนี่ อันนี้ล่ะอันบ่ขาดทุนอัน ขี้มันนี่ล่ะมันบ่ขาดทุน โอ้ยมีเท่าใดก็ขายเบิดนั่นล่ะ ขายบ่ทันเฮ็ดบ่ทันเพิ่นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ทันเพิ่นดอก เทื่อมันสิแห้งบางทีก็เป็นอาทิตย์ ก็บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปทั่วทีป เพื่อสิได้ขนออกจากคอกเพื่อสิได้เอามาตาก เพื่อสิแห้ง ก็เป็นอาทิตย์ แต่ปานนั้นคนก็ยังว่าแพงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเทื่อสิตากเทื่อสิได้เทื่อสิกอกเทื่อสิห่ายใส่กระสอบ ปานนั้นก็ว่าแพง เทื่อสิขนออกจากคอกเทื่อสิเอามาตากเทื่อสิปิ้นเทื่อสิกลับ สามตลบสี่ตลบแดดๆก็บ่ได้ อยู่ห่มนำเขาดอกก็อยู่แดดๆจั่งซี้ละปานนั้นเพิ่นก็ว่าแพงกันอยู่ จักสิเอาราคาใดเนาะ อันนี้ก็ราคาถูกเติบแล้ว เขาขึ้นก็บ่ขึ้นนำเขาดอกพี่น้องเอ้ยก็ขายราคาเก่านี่ล่ะ